วัดนี้เป็นวัดที่สาม วัดนี้เป็นวัดที่สามของเฮา วัดเมื่อกี้นี่
บ่ไกลกันปานใด
วัดเมื่อกี้นี่เข้าหายากเด้ ถ้าบ่แม่นนั่นเล่าก็ว่าล่ะกันบ่แม่นผู้ผู้ผู้ไอ้นั่นบ่บ่เล่าบ่เว้านำโดนบัดนี้จังซี่นะ นี่มา มาแต่งพี่เฮาบัดนี้นะวัดนี้เป็นวัดที่สามวัดหลวงปู่กุกุวัดนี้จะจ้างระเบียบ จะจ้างระเบียบวาทศิลป์ทุกวันที่ห้าของเดือน เอ่อพฤศจิกเอ่อเดือนพฤษภาคม เออ เออว่าไปยังเอามาเลย เออ เอามาคือเขามาแล้วบัดนี้ไปไปเร็ว ไปออกไปเร็ว อ่ามา ตอนนี้เป็นวัดที่สาม วัดที่สาม ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยผู้นำบอสโจยมนินทร์มาถวายสังฆทานพร้อมกับ เอ่อพร้อมกับเสียนนท์ เสียใหญ่ มา อ่านะครับ เข้ามาพี่มานั่ง อันนี้ เสียมาถวายเขาพระธาตุเจดีย์นี่โคตรเหล็กไหลที่เอามาจากเมืองลาวเนี่ยเป็นเจ้าภาพเองเลยเนี่ย นี่พระธาตุเจดีย์กำลังสร้างอยู่เนี่ย นี่คือโคตรเหล็กไหลเอามาจากภูเขาควายนี่แม่นอยู่นี่
มันแบบว่าผีเข้าอิหยังซี้บ่
แม่น เหล็กไหลผู้ใดเข้ามานี่แล้วแล้วมันมันสิได้ ทุกสิ่งทุกอย่างลื่นไหลมีแต่แม่นเบิด
สิ่งบ่ดีก็บ่กล้าเข้ามาใกล้แล้วว่าติ
สิ่งบ่ดีบ่บ่บ่ มีฮอดพญาครุฑ พญาครุฑของจริงเอามาไปนี่ล่ะ พญาครุฑพญาครุฑของจริงเด้บ่แม่นว่าพญาครุฑบ่มีจริงเด้ พญาครุฑของจริง ตัวนี้ ตรงนี้นี่เจดีย์นี่กำลังสร้างนี่จะเอาขนของพวกพวกนี้ไปไว้ในเจดีย์เจเจดีย์พระธาตุเหล็กไหล นี่แหละหนึ่งเดียวในอำเภอบ้านไผ่ก็มีหม่องนี่ล่ะสุดยอดย้ำเข้ามาอีก มาทีมงานเฮามาให้หมดมาให้หมด
แต่ลาวนั่นบ่
นั่นน่ะพญาครุฑนั่น หลวงพ่อลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อเด้มานี่เด้อ ให้ปี ปีใดกับปีต่อไปก็ให้เขามาได้มาเสพมางานในต่อไปนั่น
เอาจาน
พาลูกหลานหัวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามาในบอสโจเด้เนี่ย
เทียนมั้ง
มันเป็นงานแหมมันเป็นวันเกิดเขาก็เลยมาทำบุญถวายสังฆทาน ก่อนวันเกิดเขาสิจัดงานใหญ่มื้อวันที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบก็
ยี่สิบเก้าอาจารย์ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเนี่ยสิฮอดเนี่ย วันนี้ก็เลยมาขอสิ่งดีๆเนี่ยมันติดมันขัดก็ให้มันเลื่อนมันไหล อันอื่นก็ขอให้ลูกให้หลานเขาชมบารมีในองค์ครุฑ องคุดยับเข้ามาแม่แม่ยับมาทางพี่ ไปเตรียมน้ำไอ้นั่นน่ะน้ำย้อนน้ำหยาดเตรียมไว้
น้ำยา
ผู้แม่ปรู้จักอยู่ไปหาเตรียมน้ำหยาดไว้รวม นี่คือผ้าลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฝากเนื้อฝากตัว
เอาอีก
ตะกี้ก็เจ้าตะระเบียบหลาย
แล้วแต่แฟนเพลง
แล้วแต่แฟนเพลงมาดิ ระเบียบก็คือกันนั่นละอืมครับได้หมดนั่นละเขาค่าเขามักลำเพื่อนก็ บอกเขาไว้ตัวแฟนเพลงเนาะ
มีถ้วยก็ได้นะปุ๊บมีซ้ำมีถ้วยมาห้องกันแล้ว
นี่ล่ะ มีมีมีตัว ไอ้ไอ้ขันหา พานก็อยู่ทั้งพาน
นี่นี่ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง พานมีบ่เออเอาซะนะห้องอันนั้นก็ได้ดอก พานบ่มีอยู่นี่บ่มี มีบ่หลาทางนั้นเบิ่งดู
เออนั่นก็ได้
อืม
จับน้ำกันก็ได้จับอันญาติอันเดียวกันก็ได้
อยู่อยู่ปทุมธานีอยู่ไสก็มาขอ ขอเหล็กไหลไป เฮ็ดไปสร้างเด้
ไหลนอนได้ไหม
อยู่นี่
แม่ต้องไหลนอนอย่างเดียว
กล้องแม่พี่ตี เอาโทรศัพท์ดีไหม
เอานี่ของบ่ บ่เลย นี่ระบบ
วันเกิดเขาทั้งสองก็เลยอั่น
อันนี้เลยค่ะ
พาเขาไปถวายเก้าวัด
ได้ได้
เอ่อก็สิไปสุดอยู่พระธาตุ
เทใส่ในนั้น
วิดีโอ
มีบ่
เก้าชั้น
อืม
อืม
พี่พีเนี่ยได้วิดีโอ
เทใส่โลดมันมีจักอัน
เห็นอันเดียวจ้ะ อืม
น้ำขวดน้อยก็ได้
เออกว่าน้อยก็ได้
มีปะ
วัดนี้เป็นวัดที่สาม นะครับที่
พี่โบเอาเช็ดชู
เรา
เออเป็นขวดน้ำก็ได้
จ้าเอานี่อันนั้นก็
มา ขอพรขอบารมีเปิดบุญ เปิดบุญ
ใช้น้ำกันเตะใช้น้ำกัน
เอา
เป็นวัดที่สาม
เดี๋ยว
นี่เจ้าก็เทใส่
เออ
วัดนี้เป็นวัดเหล็กไหล
บ้านผู้ใดอยากน้ำลงมาบ้านเราเถอะ
เป็นวัดเหล็กไหลสิ่งที่มัน
เอาถ้วยมาเนาะเขาเอาถ้วยมาเนาะ
ดีๆก็ขอให้ไหลเข้ามา
เออเขาก็เป็นอย่างเขาอยากได้ขวดนี้เลย
ในชีวิต การเหตุการทำอิหยังก็
อันนี้แล้ว
อย่าให้ติดอย่าให้ขัดให้ลื่นให้ไหล
กัน
ให้ดูดเข้ามาดูดการดูดงานดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอพลังบวก พลังลบบ่เอา อืม
อืม
หลวงพ่อผ้านำกล่าวเลย ยกตั้งนะโมขึ้นตั้งนะโมขึ้น
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลืมเอายามาถวายพี่น้องเดี๋ยวไปเอายาก่อน เดี๋ยวไปเอายาก่อนไปเอายาก่อนโอ้ยลืมเอายามาถวายหลวงพ่อ ลืมทุกวัดเลยไปทุกวัดพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ใน ใต้วิหารหลวงปู่กุกุ นะครับนี่ หลวงปู่กุกุ พา บอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำบุญ
ขอน้อมถวาย ซึ่งบังสกุล
กับทั้งจตุปัจจัย
กับจตุปัจจัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุ อันนี้ยาเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับ
อืม บ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วกัน
อืม <laughs> บ่ได้เฮ็ดเวียกนะ อ่าถวายถวายไปอืม
มันแม่นสาวน้อยเพชรไปให้มาเล่นแล้วมันหลายปี
อืม
ห้าวัน
หลายปีเลยเนาะ
ปีเอาบั้งไฟมาจุดพร้อม
ครับบั้งไฟมาจุดพร้อม
เป็นแม่นล่ะครับ
ตอนนี้ตอนนี้พอเราเสียเลยผู้จุดบั้งไฟนั่น
ไปจุดสร้างหุ่น
แม่นแม่น พอสงกรานต์
สมัยพ่อ พ่อใหญ่หลวนบ่
พอพอสงกรานต์เราเสียไปสองปีเลย
สองพันห้าร้อย สามสิบกว่าบ่
โดนแล้ว
ก็โดนแล้วครับ
ตั้งแต่สมัยนั้น ไอ้โจยังบ่ทันได้เป็นผู้บริหารเต็มตัว ยังไปเรียนหนังสืออยู่
อืม
ครับ
ได้ไหวเนาะ
ครับ
แต่อันดังใหม่ๆเหมือนเนาะ
ครับ
อ่าหลักก้อนเด้อ
อ่ากรวดน้ำกรวดน้ำ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโสตินังเปตนังอุปกัปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถามาเต ภวัตวันตรายโยสุขีสุขายุโกภวะอภิวาทนาสิจัง วุธาปจายโนกัจจโรธรรมวัฏันติอายุโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพรหมเทวาอินทาเทวาอังคาเทวาอาคันตุกะเทวตาลุกะเทวาภาริชัยมังคราอาจาริยังอาจาริยเทวามุนิสิทธิมาตาปิตุโรอโรคเยนะสุเขนะจะขมามิหังสาธุสาธุสาธุด้วยอนุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยอนุภาพของพระธรรมด้วยอนุภาพของพระสงฆ์ด้วยอนุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ขอจงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ลูกหลานข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันชาตินี้พวกข้าพเจ้าขอน้อมถวายส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เทวดาที่รักษาตัวตนลูกหลานบริวารของข้าพเจ้าให้แก่เทวดาที่รักษากิจการการค้าการขาย ของลูกหลานของข้าพเจ้าให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของพวกข้าพเจ้าถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปมีอาหารอันดีมีอาภรณ์อันเลิศขอให้ท่านจงไปบังเกิดภพภูมิที่สูงขึ้นและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อได้รับผลบุญจากพวกข้าพเจ้าแล้วขอจงมาอนุโมทนาบุญกับพวกข้าพเจ้าขอการของานขอชีวิตกายสังขารลูกหลานของข้าพเจ้าให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ข้าเทิน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
อะไรนะคะ
สาวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุ
ย่างเบิ่งกับเบิ่งตัวแล้วก็บ่ล่ะ เนี่ยมันก็เห็นก็เห็นตัว
ยังเบิ่งที่ละแนวบ่เคยเห็นจะได้เห็นเลย
แต่ล่ำหลายวัดบ่พอคือวัดนี้เด้
ใช่
อืม
เขามาแล้วคนคิงลุกสัมผัสที่หก
มันยังไม่ถึงเหรอคะ
เอาไปเอาไปเทข้างนอก
อ๋อถึงแล้ว
เอาไปเทข้างนอก แล้วก็
ถ่ายรูปไปก่อน
ย่างอ้อมเบิ่งตัวอยากเบิ่ง
สอบเบิ่งหยัง
อืม
อ๋อสั่งเพิ่มมาอีกเนาะจ้ะ
ดูนะดูอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบทำให้เลยค่ะ
ยังแคปไปเลย
เอ
ได้จ้ะ
อย่างอ้อมเบิ่ง
ยากอยู่ดิ
นี่เบิ่งนี่นี่
ถ่ายวันละประมาณนาทีสองนาทีถ่าย
เออถ่ายเอาตัวมี มีไหนก็ถ่ายเอานี่
ถ่ายตอนตอนถวายพระจะไปรวมเฮ็ดคลิป
เดี๋ยวเครื่องนี้ให้ เห็นบ่นะ มีตั้งแต่มีแต่เหล็กไหลมีแต่ แนวนั้นแนวนี้เข้ามา อืม มีเมิดอยู่ทางนี้ แม่นเมิดเนี่ย แม่นเมิดแม่นเมิด ของดีมีอยู่นี่ล่ะมีวัดนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นได้มาจากไสจะมาจากไส อืม นี่ ฮะ
เพชรนิลจินดาเงินคำกำแก้ว
แม่นแม่นแม่น ไปเฮาเฮาผู้หญิงไปทางบุญอย่าเข้ามาทางผี เออ อืม มีของดีฝากให้ลูกให้หลานแหน่
จัดบ่ล่ะบั้งไฟ
อืม
มีบ่ล่ะบ่ล่ะ
แม่จะมองย้อนอยู่
มันมัน
มีแนวใดฝากติดไม้ติดมือฝากลูกฝากหลาน ให้เขาดึงดูดแหน่เป็นของขวัญวันเกิดเขาแหน่ นั่นเห็นบ่นั่นพญาเหี่ยวนอนอยู่นั่นเห็นบ่นั่น พญาครุฑฮึพญาหยังก่อพญาครุฑเด้เนาะ
ยกพุทธ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่น
มึงเนี่ยฟังอะไรกัน
นี่ล่ะครุฑพญาครุฑเป็นบุญตาเลยล่ะ
บุญตาแล้วฟัง
เขาสิมานั่นเห็นบ่นี่ล่ะพญาครุฑของแท้เลยเนี่ย
อืม
นี่เห็นบ่เนี่ยพญาครุฑเนี่ย เห็นบ่เนี่ย นี่คือพญาครุฑเด้เนี่ย
อืม
ปฏิว่าพญาครุฑ อันเห็นแต่ในตำนานเห็นแต่ในภาพนี่ล่ะ
ใช่อย่างเงี้ย
มาจากป่าหิมพานต์
เพิ่งเคยเจอเนี่ย
เห็นบ่
เฮ้ย
เนี่ยพญาครุฑเห็นบ่เนี่ย นี่เขาเรียกว่าองค์ครุฑ องค์ครุฑแท้ เนี่ยองค์ครุฑแท้เนี่ย ทายเอา ก็สิได้เบิ่งตั้งแต่อยู่ในรูปว่าเพื่อให้เขาตัวได้
พญาครุฑด้วย
ครับ นั่นล่ะพญาครุฑของแท้
ที่เป็นนกโอแม่นเนาะ
อืม นี่ไหม อันนี้ก็เป็นชฎาของอันนั้นเนี่ยเขาขุดพ้อเนี่ยเป็นชฎาเนี่ย เป็นของโบราณเก่าชฎาของของขององค์ใดก่อนหลวงพ่อ อืม
ของโบราณหลาย
ของโบราณ
ประเทศลาวล่ะ
ของลาวของนั่นในตำนาน นี่เด้อนั่นเมื่อสร้างเจดีย์แล้วนั่นสิได้เอายกพระธาตุหมู่นั่นขึ้นไปไว้นะ นี่แหละ โอ้วันธรรมดาเนี่ยเนี่ยมาจากเมืองลาว หนักกว่าจะมาอยู่นี่ได้ เสียได้บ่น้อเนาะสิได้บ่น้อ
ได้แล้วเนาะบ่ได้ก็ได้
อืม อืม
ทุกปีมัน
อยู่นี่ล่ะแนวแนวแนวดีๆนี่ดูดเอาไปนี่ดูดพลังเอาไปนี่
เล่นอะไร
นั่นดูดพลังเอาไปนั่น บ่ได้ง่ายๆเด้นั่น บ่มีได้ง่ายๆเด้
อะไรก็ได้
เนี่ยมันก็หลายคนเนาะ จังมาสร้างมาแปลงเด้อจังมาสร้างมาแปลงเอาไปค้ำไปคูณ
มีโอกาสสาวน้อยเพชรแพงมา
มาสร้างมาแปลงเออ
ลำ มาลองมาลำเด้อหลวงพ่อ
นี่ล่ะเป็นของขวัญวันเกิดนั่น เอา
ระเบียบสิเรียนแถว ตลอดเนาะช่วงปิดวงจังซี่
อืม อืม
ระเบียบปิดวง อยู่ในไฟ
บุญบั้งไฟปิดวง
แล้วพอดี
สาธุ พอดีเลยโอ้มันคือได้องค์น้อยกว่าหมู่แต่น้อยที่นี่เนาะ
ตัวน้อยที่ขี้หนูเลยเหรอ
มันใส่ล่ะ
งูเห่าตัวน้อยกับตัวคนตายเนี่ย
เอาโอ้ติ โอ
ไม่คิดกันเลยเนาะ
้ สาธุสาธุดูด
ว่าแต่ตัวง่ายเลย
ดูดมาเด้อดูดมาเด้อดูดมาเด้อมื้อนี้ ดูดมาเด้อออกบ้านถือเลิกถืองาม
อันวันเกิดแล้วฝากหาพอ
อืม เอา
สุดยอดของความดีคืออย่าง
นั่นได้รับได้รับคำนั่นเด้อฟังฟังมาเลย
คืออย่าง สุดยอดของความดี
ตอบตอบตอบสุดยอดคือความดีนั่น
ถามหาสุดยอด
ตอบบ่ได้เพิ่นก็สิเฉลยให้ฟัง
ความดีความ กตัญญู ต่อพ่อต่อแม่นี่ครับ
โอ้เข้าตาแล้วบัดทีนี้
สองสุดยอดของความรักหักไผก้อน
ครอบครัว
เห็นบอก ว่าจะบอก
ครับเจ้าของครับฮักแล้วครับ
ไปหน้าเมื่อกี้ไปซอยเขาว่าตายมันอยู่
อือฮึ
นั่นต้องฮักเจ้าของก่อนเอออันนี้แม่นอยู่แม่นอยู่
ไม่หรอก มีกำลังก่อนที่จะซอยเขา
อืมจั่งค่อยสอนคนอื่นได้อ๋อ
มีกำลังไปซอยก็ตายตัวเนาะเห็นบอก
อันนี้ข้อสองแล้วบัดนี้
สามสุดยอดของความเจริญที่ไหน ถ้ามาไปไปใส่เป็นเจริญกันนะ จังวงการเนี่ยหมอลำ
อืม
ที่เรียนไม่ก่อนเลย ทุกเมื่อคืออย่าง ทำผู้เดียวบ่ได้เด้
อืม
สามัคคี
บ่มีหางเคียงกับบ่ได้เด้เนาะ
อืม
บ่มีลูกน้องขนของไปกับบ่ได้เด้เนาะ
อืม
ทีมเวิร์กบ่ครับ
เออ เขาเรียกหยัง
สามัคคี
ความสามัคคีหักไปเลย
อืมจำไว้
ความเป็นหน้าซอยกันนี่ถ้ารถบ่แต่มันกลางทางสู้ไปกันตัวเนาะ
จำไว้จำไว้
สามัคคีจะเจริญตอนไหนได้กันขาดความสามัคคีหัวที่นี่ อันคิดกันว่าจะไปเดี๋ยวบ่เนี่ยเฮ็ดรวดหัวหน้าไปว่าเป็นแล้วบ่เนาะ เออ สามัคคีพยายาม คุยกัน นี่ยังคุยกัน ต่อแรงกันทั้งหมดแล้วเห็นบ่ คิดกันก่อนยังมาคิดกันที่หลังมันบ่ สามัคคีกัน ข้อที่สี่ สุดยอดของความสุขคืออย่าง เมื่อนี้ยัง
ได้ทำบุญ
มีความสุขบ่ครับ
มีความสุขครับ
อืม
แม่น
ก็ตอบถูกไว้เสียนนท์นี่ตอบถูกแล้ว
แม่นบ่
ครับ
อืม
บุญมีจักอย่างบ่ จักอย่าง
อืม
อย่างเนี้ย เอาไปวัดลงลงกับผมจากเนาะ
โอ้ชัดอยู่ครับ
บุญ ผมจากก็ควรที่บอกตรงนี้ล่ะ
ครับ
อืม
ให้ทานเนาะ รักษาศีล เจริญภาวนา
อืม
อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
เพื่อในกิจที่ชอบ ให้ส่วนบุญ
อืม
อนุโมทนาส่วนบุญ
อืม
แสดงธรรมบอกอยู่นี่ล่ะ ฟังธรรมกับนั่งอยู่นี่ล่ะ
อืม
ทำความเห็นให้ตรงให้ถูกเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บุญคุณพ่อกับแม่มีหลีคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามได้ผลจริงเห็นตรงนี้ตัว
อืม อืม
เรียกว่าสุดยอดของความสุขการสะสมบุญ
ก็ไปใส่มีตั้งแต่เรื่องบุญคุณพ่อแม่ทั้งนั้นเลยมื้อนี้
ข้อที่ท้าย สุดยอดของปัญญาคืออย่าง จังหวัดที่ของปัญญาคือ
สุดยอดของปัญญา ความเฉลียวฉลาดบ่ครับเว้านำการเว้าการจานี่บ่ครับ
เออฉลาดมัน มันคืออย่างไรล่ะคือฉลาดแบบนี้
ครับ ฉลาดในการเว้าใช้สติปัญญาในการดูแลทีมงานนี่บ่
มันจะไหลไปกับสิไหลเลยเหมือนว่า
อืมนั่น
คือปัญญากับตัวเนี่ย
นั่น
ครับ
ไหลคนมันกับหลวงพ่อเรียนมา
โอ้แม่นอีหลีเด้อบัดนี้
ครับ
ไปไปเผยแพร่แล้วหลวงพ่อเรียนหัวเงินมันมีค่าค่ายเลย
ครับ
สุดยอดของปัญญาคือการอบรมจิตใจของตัวเองเนี่ยมัน
นั่น
ครับ
เขาด่ากับไม่เกลียด
นั่น
ครับ
เขายองกับว่าดีใจบ่เงิน
นี่ล่ะถือลักแล้วบัดนี้ทักละถือลัก
ยกจิตให้สูงขึ้น ด่ากับว่าเกลียดน้องกับว่าดีใจ
อืม นี่แหละคือ
เพราะว่าหมาเอาท่านมันต้องมีหางว่าหมา มีแบบมีมีหางคือไม่เกลียดมันว่า
คันบ่มีหางอย่าเครียด
แม่นว่าขันกูว่ามีหางมันไปเกลียดเป็นอย่างมันหมาว่าเนาะ
เออ
เขาย่องเขาอย่าไปดีใจย่องไปอย่างมากขอยืมมันแน่ยืมแบบว่าใจกันไม่เรียนกันว่า
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืมอืมนั่นละ
ว่าน้ำแล้วขอยืมสักตัวสองหมด
นี่
ครับ
แม่นว่าขัน
ครับ
ยืมแล้วพอใจถามหมดปัญหา
นี่
ครับ
แม่นว่า
ครับ
ถือว่าแล้วนี่หัวหน้าเจ๊ครับแล้วเนาะ
ครับ
เป็นเงินขอไปอันเอวเพื่อลูกน้องอันหัวหน้าก็หน้าไปยืมมันหัวหน้าทักษะบีกันหมดทั้งว่าย่องว่ารอว่าสวยว่างาม
อืม
อืม
แม่นว่าขัด
ครับ
ย่องอย่าไปดีใจหลาย
อืม
มันจะมาขอยืมเงิน พอกับถือว่าอะไรพวกเราเนี่ย
นี่พาพามาเติมพลังพามาชาร์จแบตเด้นะมันจึงสิ
เออชาติแบบ สุดยอดเอาไปใส่ได้เหมือนพอแพง
เออ
ครับ
สุดยอดของปัญญาคือการเจริญภาวนาอบรมจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นเขายากแต่ว่าเกลียดเขาย่องแต่ว่าดีใจแต่เขาคิดถึงมันสูงของเขา
ครับ
แต่ตัว
อืม
ปัญญาว่าเกิดตอนนี้ว่ากัน
ครับ
อืม
เพราะว่ามันเนี่ยเกลียดใส่กันตีกันเกิดโรคเหมือนสารเกิดโรคผักเสียเงินเสียทองเหมือนว่า
ครับ
แม่นบ่ เดี๋ยวบ่มีเหตุผลว่า
ครับ
ได้แต่ย่างนี้เห็นตัวเพราะว่าหมากูมันหมากูไม่หางกูเป็นเป็นได้กูเป็นกูหลอกกัน
อืม
ครับ
แม่นว่าขัน
ครับ
ถามหนึ่งวัน ที่วัดหลวงพ่อเนี่ยสร้างทั้งหมด เจดีย์น้อย ที่มีอยู่สิบสามเจดีย์
อืม
เจดีย์ใหญ่มีอยู่เจดีย์หนึ่งเป็นเจดีย์ที่สิบสี่
นี่แหละเจดีย์ใหญ่สิสร้างอัญเชิญพระธาตุขึ้นนี่แหละเจดีย์ใหญ่กำลังสร้างอยู่นะ
แล้วก็คอยบรรจุขึ้นไป
ครับ
แต่ถือว่าเหมือนกับว่ามันหลายคน
ครับ
คือนี่แหละมาห่วมมาห่วมเฮ็ดมาห่วมทำห่วมสร้างเจดีย์คนเฮาสร้างศาลาเจดีย์
อานิสงส์สร้างเจดีย์
เออ
นี่มีสิบกล่องเมื่อวานก่อน
นี่
กองหกสิ ไม่ตกนรกร้อยชาติกองเก้าวิสัตติ
อืมนั่นล่ะ
เป็นเศรษฐีทุกชาติให้เป็นเศรษฐีแล้วก็สร้าง
สายดี
นี่ล่ะการสร้างเจดีย์นี่ล่ะ
หมองไปหมองมาเองพอเห็น
นี่แหละ
ตามมันตัวอยากเป็นเศรษฐีไหมใส่เงินทั่วเบิดไหม ตามนี่ถูกตามมันตามต่อไปสนุกใส่เงิน
หลวง หลวง หลวงพ่ออยากสร้างเจดีย์ก็เลยอัญเชิญนี่เนี่ยอัญเชิญพระเหล็กไหลโคตรโคตรเหล็กไหลเข้ามาก่อนเนี่ยอาจารย์สมชัยก็เลยบูชามาไว้ก่อนแล้วก็จังค่อยมาสร้างเจดีย์ได้นี่เสียเข้าเจดีย์ได้นี่หามีโอกาสเฮาก็มาร่วมสร้างเจดีย์นี่นี่อาจารย์สนชัยเนี่ยเอาพระธาตุเหล็กไหลเนี่ยบ่แม่นมาจากนั่นง่ายๆเด้นี่
เล่า เล่าเลย
เอามาถวายเด้เนี่ยเป็นเจ้าภาพถวาย ผ้าหมู่ถวาย
ให้เจดีย์ก็ได้กราบได้ไหว
เออ
การงานที่ไรลื่นราบลื่นสร้างไว้ที่
บ่ซั่นว่าเฮ็ดหยังมันสิลื่นสิไหลเราต้องเอาสิ่งพระธาตุนี่คือ
ขาด
ได้สร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์สามสิ่งในโลกมนุษย์ของการเฮ็ดการทำก็คือจั่งมงคลที่เขียนไว้นั่นล่ะ อันนี้ล่ะ ที่เราเฮ็ดตามน้อยมีน้อยเฮ็ดน้อยมีเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดไปเราก็เฮ็ดไป นี่คือการเฮ็ดการทำหม้องนี้มันเป็นหม้องเดียวที่ว่าอยากให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิต
กระดูกกันพญานาคนี่กระดูกวัดนี่
นี่ๆๆๆ
มันจะเล่าเลย ได้ไม่ง่ายเลยเนี่ย
ของ ของหมู่นี้มันสิดึงกันมาดูดกันมาล่ะอยู่นี่เขาเรียกว่าดูดกันมา
มันภูมิสัมผัสที่หกก็ถือสัมผัสที่หก
อืม
คนที่กลายเป็นลูกคนหนึ่งแต่ว่าของของของมันกลายลูกไปแล้ว นอนตัว
อืม
เรียนแค่นอน
ครับ
การนอนหลับที่ถือเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด
ครับ
จริงๆก็เลยนอนจ้ะ
เฮากันบ่
ผู้ใดเป็นนางเอกนี่
บ่
บ่ได้มาครับ
อันนี้นางเอกส่วนตัว
ยายแหลมก็ไปเล่นบั้งไฟ
ฮะ นี่แหลม
ปกติยายแหลมก็สิไปนำกันเรื่อยเรื่อยครับ
นี่แหลมมัน พอกันอยู่คณะไม่กี่คณะก่อน
เสียงอีสานน่ะมาอยู่นี่ล่ะอยู่นำกันกับนี่มาอยู่นี่แล้ว
เออ
ไปจูดบังไฟดิ
เออ
ครับมื้อนี้เราไปจุด
เอาไว้ทางไหนล่ะ
ไปทั่วแล้วครับทั้งอุดร
ครับ เอาบัดนี้เราได้เวลาเด้
รับกันนี่ก็หมอเขียนผู้ใดก็สมบัติสิผู้ใดสมบัติ
บ่
สมบัติสิมราชบ่ได้อยู่ดอกไปคนละทาง
เอาเราไปไปเป็นบางงาน
เย่
จัดไลฟ์สดอยู่บ้านจั่งเอาเราไป
ครับ
เห็นของยูทูบอยู่
แม่นครับแม่น
หลวงพ่อก็ติดตามคือกันเด้ติดตาม YouTube นั่นสาวน้อยนั่นตั๋วบ่ได้เด้ <laughs> เบิ่งอยู่
ว่ากระจางไปทั้งที่ละถ้ามีชีวิตอยู่ว่ามาโง่หวน
เออ นั่น
ตายแล้วก็ตามมัน ไปหาสีท่านน้อยอยู่
คันเราคันเรามีเวลานั่นสิพาไปเบิ่งพระธาตุเจดีย์อยู่ทางพู้นเพิ่นสร้างอ้อมอยู่ทางพู้น
แต่ว่า ทานยังไม่ยังเอาไว้แล้วเผาเจ้าของมัน ถ้าตายไว้ไม่ทานเผาเจ้าของมันสีได้เนาะ
ครับ
หาทานเท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท
ครับ
ผู้ใดตายก่อนกับเผาก่อนไปตายช้ากับเผาที่หลังมาสิ
ครับ
อืม
ดีวะ
ดีครับ
เราจิตเตรียมตัวก่อนตายเลย
เตรียมตัวก่อนตาย
ทานเอาไว้เก็บเงินไว้สำหรับเผาเจ้าของบาทเดียวนี้
ศาลาหลังบักใหญ่ร้อยกว่าร้อยกว่าเสาก็ใกล้สิแล้วล่ะ
ไม่มันแตกว่าแตกเยอะเนาะเอาไว้ดีเจ้าของถ้าเขาไม่ผ้ามาให้
โอเคนะครับ
อันดอกไม้จันทร์เดียวมันสุดสีเนาะเจ็ดสีอยู่สีมาไว้เลยว่างไว้ว่างนี่แหละให้ว่างให้เจ้าของเนี่ยพูดมาว่างให้เห็นบ่
โอวาทธรรม
อืม
ก่อนตายก็ถือว่างมันสีเรื่องเงาเดียวเจ็ดสี
ครับ
ว่าอะไรที่คนมู ไม่เขียนนี่วะ
ครับ
ดอกไม้จันทร์ตั้งไว้จุดสีเนาะ
ยามได้อันบ่งามบ่ติ
เห็นไหมว่าคนมาว่างให้เนาะตายก็ดีแล้วว่าตัว
ครับ
ไม่ตายก้อนแล้วก็เลี้ยวไปทันตัว
อืม
อืม
ห้าพระหรือมนต์พ่อ
แต่ละ แต่ละวัดเนี่ยมันใช้เวลาโดนแล้วเด้อประเทศนี้ มีแต่ได้รับโอวาทธรรมตัวประเทศนี้
ก็สิลาพระอาจารย์ละ
เออเอาเอาดีแห้ง
เออไป
ข้างกับหลาย
เอา
เราได้เยี่ยมชมบารมี
ไหลไปไหลมา
เออสา